ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค สำหรับ อี พี สามสิบเก้า นะคะ
อา
สรุปคือเขาเข้าไปเจอพ่อนั่นแหละ แต่เป็นภาพลวงตาที่ซือเหนียนเขาทำขึ้น
ใช่ เนาะ ใช่ สร้างควบคุมจิตใจถังซาน
ใช่ ไป ไปฉุกคิดตอนที่กระดิ่งใช่ไหม
กระดิ่งลมเนาะ
อืม เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวเขา
ใช่ที่พ่อเหมือนกับบอกเขาไว้แหละว่านี่คือสัญลักษณ์ของเรา
อืม
รู้กัน สอง คนไง
อืม
ไอ้ภาพลวงตาก็ไม่รู้ไง ก็ตี ตีเออ
ตีขว้างทิ้งขว้างไปเลย
เออ
ก็เลยเหมือนมาฉุกคิด
ใช่ อืม
แล้วก็โดนหญ้าเงินครามที่ออกจากกลางหน้าผากของแม่ที่ฝังไว้ในจิตใจลูก
<chuckles> เออ สุดยอดจริง ๆ เฮ้ย ยังตกใจนะ ออกตรงนั้นด้วยเหรอ เออ
<laughs> เขามีให้เราเซอร์ไพรส์ตลอด ก็โดน
เออ
โดน โดนหญ้าเงินครามแบบรัด แล้วก็เหมือนสูญสลายไอ้ไอ้ตัวที่เป็น
สลาย อืม ควบคุมจิตใจไปเนาะ
ใช่ทุกคนที่มีแบบโดน โดนตัวเนี้ยควบคุมก็คือคลายหมดเลย
ใช่ เหมือน เหมือนคนที่ใช้อะ เหมือนกับสติ
อืม
โดน เหมือนกับโดนสะท้อนกลับเปล่า
อืม
ที่เยี่ยจีชิวบอกอะ เจ้าทำได้ไง
รู้งี้ให้ใส่ตั้งแต่แรกเลยเนาะ
อืม
ให้แม่ทำอย่างงี้ใส่ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
เออ
มั้ง ซือเหนียนนี่
ๆ ๆ ๆ เออ
ไม่ต้องมาถึง สามสิบเก้า หรอก <chuckles> เออ
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็นี่ไงเขาก็มีการเหมือนกับเฉลยให้เรารู้ว่าที่จริงแล้ว เอ่อ องค์สังฆราชน่ะรู้อยู่แล้วว่า
อา
ว่าชางฮุยอ่ะอยากจะสังหารเขา
ใช่
เอ้ยไม่ใช่ชางฮุยพูดผิด ไอ้คนที่เป็นพิษนะ ชื่ออสรพิษอะไรนะ
อืม
ไม่
พรหมยุทธ์อสรพิษ
เออ นั่นแหละ จะสังหารเขา เขารู้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไอ้ลุงเบญจมาศเนี่ย
ก็รู้เหมือนกัน
ก็รู้เหมือนกัน แล้วก็อยู่ ก็คือเหมือนอยู่ข้างองค์สังฆราช
เหมือนเขาอาจจะรอเตรียมพร้อมให้หลักฐานมันแน่น ๆหรือเปล่าอืม
ใช่ มันก็เลยเหมือนกับกระต่ายตื่นตูม กระตุกกระตากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาจะรู้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ รู้ด้วยว่าน้องเสี่ยวอูอะเป็นสัตว์วิญญาณ ดูจากการพูดแบบพูดใส่อะไรเงี้ย
ใช่ อืม แล้วพวกถังซานไม่เอะใจเลยนะว่า ทำไม
เนาะ
น้องเข้าไปขนาดพูดขนาดนั้น
องค์สังฆราชพูดขนาดนั้นว่า
มีแค่ฉันกับ
สัตว์วิญญาณเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้
ใช่ อืม มีแค่อาจารย์เบญจมาศ
เข้าออกได้
แล้วก็สังฆราชแล้วก็
เออ
อืม
ฉันก็ไม่แปลกใจแล้วแหละว่าทำไมพวก พวกเธอถึงเข้าไปได้
เออ
ฉันไม่แปลกใจ แต่ว่าถังซานอะไรเงี้ยไม่แปลกใจเลยเหรอ <chuckles> ว่าเข้าไปได้ยังไง <chuckles>
<chuckles> เออเนาะไม่ ไม่เอะใจสักหน่อยเลยเนาะ
เออ งงอันนี้เลยเนาะ อันเนี้ยอันนี้คือทุกคนไม่เอะใจเลยเหรอ
ใช่ๆ
ปกติเขาจะชอบเอะใจกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้แบบพูดโต้ง ๆ ไปเลยนะ แล้วเสี่ยวอู่เข้าไปได้ไง หรือว่าถังซานอยากช่วยปกปิด เพราะถังซานรู้คนเดียวไง
อ๋อ
อืม กับหูเหลียน่า
หูเลียน่าก็รู้นี่ ทำไมหูเลียน่าก็ไม่พูด
เออ
ไม่ฉุ ฉุกคิดอะไรเลยเหรอ
เอออาจจะเก็บ ช่วยกันเก็บถ้างั้นน่ะ
อื
เออ เหเหตุผลนี้อาจจะได้
ม
อืม
สรุปเขาก็กำลังทำวิจัยแบบเหมือนกับทำ
ใช
เรื่องอันนี้แหละ
่
ทดสอบ ทดสอบสัตว์วิญญาณอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายทำไมไม่กำจัดไปเลย เพื่อจะได้เคลียร์เรื่องเกี่ยวกับตัวเองด้วยองค์สังฆราชอะ เพราะตอนนี้เหมือนถูกใส่ร้ายอยู่อะ
กำจัดใคร
กำจัดไอ้อสรพิษนั่นแหละ ถ้ารู้แล้วน่ะ
เนาะ
เออ ก็จะได้เคลียร์กัน
คือคนเก่งก็อยู่ทางตัวเองตั้งหลายคน
หรือเป็นเพราะเรื่องที่วิจัยนี่แหละ ก็เลย มันก็เลยทำให้ฝั่งนั้นสู้ไง ก็ที่เสี่ยวอู่บอกว่าถ้า อะไรนะ วัวอสรพิษรู้อะจะโกรธมากเลย ต้าเหมิง หรืออะไรสักอย่างชื่ออะไร
อ๋อ ต้าเหมิง ต้าหมิงต้าเหมิงอะไรสักอย่าง
อืม ต้าเหมิงต้าหมิง เออ นั่นแหละ ต้องโกรธมากแน่เลย
อื
อาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ม อืม
อืม ก็เลยทำให้โกรธ อืม อาจจะใช่ ใช่ไหมล่ะ
อืม ๆ อาจจะใช่
อืม
เราจะได้เห็นต้าหมิงไหม <chuckles>
<chuckles>
เราจะรู้ไหมว่าต้าหมิงเป็นคนดีหรือไม่ดีอะไรยังไง <chuckles>
เออ แต่ก็น่าจะสนิทกับเสี่ยวอู่นะ เพราะว่าน้องพูดเหมือนกับสนิทเลยอะ
เรียกต้าหมิง
อืม
เรียกต้าหมิงนี่ต้องสนิทแหละ เพราะว่าคนอื่นเขาเรียกอสรพิษ
ใช่
อนู่นนี่นั่น
ใช่
แต่น้องอะเรียกแบบเหมือนน้องรู้จักอะ
ใช่ อาจจะเป็นเพื่อนกันกับ
สรุปตอนสุดท้ายมาอยู่ฝั่งเรา <chuckles>
กับวานร เออใช่ เดี๋ยวเราไปดู
โอเค เดี๋ยวยังไงเออ
ต่อดีกว่าอืม
เอาเดี๋ยวเราจบ อี พี นี้แล้วกันนะคะทุกคนเราไปดู
ใช่
อี พี จบอวสานอวสานจบบริบูรณ์กันต่อนะคะ
ใช่ ฝากกดไลก์ กดแชร์กดซับ
ใช่ แล้วก็ฝาก support เราในช่องทางต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกหรือว่า Super Thanks นะคะโอเคค่ะ
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ